วิกฤตที่เกิดขึ้นอย่างรุนแรงกับหลายๆชาตินะครับในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปีนี้ก็คือปัญหาหมอกควันที่เป็นผลมากมาจากการจุดไฟเผาป่าในพื้นที่ทางภาคตะวันตกของประเทศอินโดนีเซียที่มาที่ไปนะครับและต้นเหตุของปัญหานี้เกิดมาจากตรงไหนติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ครับ
ทิศทางลมที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาลช่วยให้ปัญหาหมอกควันในพื้นที่ภาคใต้ของไทยคลี่คลายไปจนอาจเรียกได้ว่าเกือบจะสิ้นเชิงแล้ว แต่ในอินโดนีเซียพื้นที่ต้นตอของปัญหา สถานการณ์ยังคงเลวร้ายขั้นวิกฤต มีรายงานผู้เสียชีวิตเพราะการสูดดมควันพิษเข้าไปแล้วเกือบ ยี่สิบ ราย กล่าวกันว่าหมอกควันที่สร้างความโกลาหลให้แก่การจราจรทั้งทางบกและทางอากาศในภูเก็ต หาดใหญ่ มาเลเซีย และสิงคโปร์เมื่อหลายสัปดาห์ก่อนหน้านี้ เป็นเพียงความไม่สะดวกเล็กน้อยเท่านั้น เมื่อเทียบกับวิบากกรรมของชาวอินโดนีเซียที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ทางด้านตะวันตกของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งบนเกาะสุมาตราและเกาะบอร์เนียว รายงานจากการวิเคราะห์ภาพถ่ายดาวเทียมขององค์การบริหารการบินและอวกาศหรือนาซาของสหรัฐระบุว่า สถานการณ์หมอกควันในอินโดนีเซียปีนี้รุนแรงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เป็นต้นมา บางพื้นที่บนเกาะบอร์เนียวหมอกควันสีเทาปนเหลืองปกคลุมหนาทึบ จนมีพิสัยการมองเห็นเพียง ห้าสิบ เมตรเท่านั้น ปริมาณมลพิษในอากาศวัดได้สูงกว่า สองพัน จุด ในขณะที่ปริมาณมลพิษในอากาศเพียง สามร้อย จุด ก็ถือว่าเป็นอันตรายต่อมนุษย์แล้ว ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดเมื่อวันพุธที่ผ่านมาแสดงให้เห็นว่า ยังคงมีไฟป่าลุกไหม้รุนแรงบนเกาะสุมาตราและบอร์เนียวอีกกว่า สองร้อยสามสิบ จุด ไม่นับรวมจุดเล็กๆที่กระจัดกระจายอยู่โดยทั่วไปอีกหลายร้อยจุด ซึ่งหมายความว่าชาวอินโดนีเซียบนเกาะสุมาตราและบอร์เนียวไม่น้อยกว่า สี่สิบ ล้านคน จะต้องเผชิญกับปัญหาหมอกควันพิษต่อไปจนถึงกลางเดือนพฤศจิกายนเป็นอย่างน้อย ที่น่าวิตกกังวลยิ่งไปกว่านั้น ผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิอากาศและอุตุนิยมวิทยาหลายสำนักชี้ว่า หากฤดูมรสุมปีนี้มาล่าช้ากว่ากำหนดอันเนื่องมาจากอิทธิพลของปรากฏการณ์เอลนิโญ ชาวอินโดนีเซียอาจต้องเผชิญกับปัญหาควันพิษต่อเนื่องไปจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ก็เป็นได้ นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชี้ว่า ปัญหาหมอกควันจากการเผาป่าในพื้นที่ด้านตะวันตกของอินโดนีเซียไม่ใช่เรื่องใหม่ หากแต่เป็นประเด็นที่เจ้าหน้าที่ระดับนโยบายของประเทศสมาชิกสมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน ประชุมหาทางแก้ไขกันมาเป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เนื่องจากหลายประเทศในกลุ่มอาเซียน ไม่ว่าจะเป็นสิงคโปร์ มาเลเซีย ไทย เวียดนาม และฟิลิปปินส์ ต้องประสบกับปัญหาหมอกควันจากการเผาป่าในอินโดนีเซียเป็นประจำทุกปี ในช่วงเดือนกันยายนถึงเดือนพฤศจิกายน เจ้าหน้าที่สำนักงานภัยพิบัติของอินโดนีเซียกล่าวว่า ร้อยละเก้าสิบเก้าของไฟป่าบนเกาะสุมาตราและบอร์เนียวเกิดจากฝีมือของมนุษย์ โดยเฉพาะการหักร้างถางพงเพื่อทำสวนปาล์มน้ำมันและสวนป่าที่ปลูกไม้เนื้ออ่อนสำหรับอุตสาหกรรมผลิตกระดาษ ณ ปัจจุบันพื้นที่ป่าบนเกาะสุมาตราและบอร์เนียวถูกทำลายไปเพื่อการนี้แล้วไม่น้อยกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสน เฮกตาร์ หรือกว่า สิบ ล้านไร่ เจ้าหน้าที่กล่าวว่าบริษัทธุรกิจทั้งสัญชาติอินโดนีเซีย สิงคโปร์ และมาเลเซียที่ได้รับสัมปทานพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันบนเกาะสุมาตราและเกาะบอร์เนียวถูกดำเนินคดีและถูกถอนสัมปทานไปแล้วหลายราย แต่ปัญหาการเผาป่าไม่มีทีท่าว่าจะลดน้อยลงแต่อย่างใด ตรงกันข้ามกับเห็นได้ชัดว่า ความรุนแรงเพิ่มขึ้นทุกปี ท่ามกลางการถกเถียงกันในหลายระดับว่าใครกันแน่ที่เป็นตัวต้นตอของปัญหา นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมชี้ว่า ปัญหาอยู่ที่การบังคับใช้กฎหมายที่หละหลวมไม่เด็ดขาดจริงจัง โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าหน้าที่ระดับท้องถิ่นไม่ได้บังคับใช้กฎหมายอย่างจริงจังและต่อเนื่อง ความเข้มงวดในการบังคับใช้กฎหมายดูเหมือนจะจำกัดอยู่แต่ในฤดูกาลที่เกิดปัญหารุนแรงในช่วงเดือนกันยายนถึงพฤศจิกายนของทุกปีเท่านั้น แต่นอกเหนือช่วงเวลาดังกล่าวเจ้าหน้าที่ทุกระดับตั้งแต่ระดับท้องถิ่นไปจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลดูเหมือนว่าจะลืมปัญหาที่เกิดขึ้นไปโดยสิ้นเชิง นักวิชาการจากมหาวิทยาลัยมาลายาของมาเลเซียให้ความเห็นว่า ปัญหาใหญ่เกิดจากการทำงานแบบลูบหน้าปะจมูกของเจ้าหน้าที่ระดับสูงในคณะรัฐบาลของอินโดนีเซียเอง ทั้งนี้เนื่องจากบรรดาเจ้าของบริษัทธุรกิจที่ได้รับสัมปทานพื้นที่ปลูกปาล์มหรือปลูกไม้เนื้ออ่อนเพื่ออุตสาหกรรมกระดาษ ส่วนใหญ่มีความใกล้ชิดสนิทสนมกับนักการเมืองระดับสูง การจับกุมคุมขังหรือดำเนินคดีกับคนร้ายที่ก่อเหตุจุดไฟเผาป่าส่วนใหญ่มีเพียงปลาซิวปลาสร้อยหรือพนักงานบริษัทระดับหางแถวเท่านั้น อย่างไรก็ตามกลุ่มอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมบนเกาะบอร์เนียวที่เรียกตนเองว่าบอร์เนียวฟิวเจอร์ให้ความเห็นว่าบริษัทธุรกิจข้ามชาติหรือบริษัทธุรกิจรายใหญ่ที่ได้รับสัมปทานพื้นที่ปลูกปาล์มน้ำมันไม่ใช่ต้นเหตุของปัญหาไฟป่า เพราะในความเป็นจริงแล้วบริษัทธุรกิจเหล่านั้นมีความเสี่ยงสูงที่จะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายและถูกถอนใบอนุญาต ปัญหาที่แท้จริงและแก้ไขได้ยากอยู่ที่พฤติกรรมการขยายพื้นที่เพาะปลูกของผู้ประกอบการขนาดกลางในท้องถิ่นมากกว่า ปัญหาที่ซับซ้อนยิ่งไปกว่านั้นคือว่ารัฐบาลอินโดนีเซียหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่มีข้อมูลที่ชัดเจนว่า จริงๆแล้วผู้ประกอบการรายย่อยหรือเจ้าของสวนปาล์มรายย่อยที่เพิ่มจำนวนมากขึ้นทุกปีเป็นเจ้าของพื้นที่เพาะปลูกหรือพื้นที่สัมปทานจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงเครื่องมือการหลีกเลี่ยงกฎหมายของบริษัทธุรกิจรายใหญ่ ประเด็นที่กำลังวิพากษ์วิจารณ์กันมากที่สุดณเวลานี้อยู่ที่ว่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงในคณะรัฐบาลรวมไปจนกระทั่งถึงประธานาธิบดีโจโควิโดโดไม่รู้จริงๆหรือว่าไม่สนใจที่จะตรวจสอบข้อเท็จจริงกันแน่ ประมาณกันว่าความสูญเสียทางเศรษฐกิจที่เกิดจากปัญหาหมอกควันในอินโดนีเซียปีนี้คิดเป็นมูลค่าไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ไม่รวมความสูญเสียในด้านสุขภาพของผู้คนในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการปกคลุมของหมอกควัน ซึ่งมีรายงานเบื้องต้นว่ามีคนล้มป่วยด้วยโรคทางเดินหายใจต้องเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลแล้วกว่า ห้าแสน คน รายงานของนาซาระบุว่า ควันพิษที่เกิดจากการเผาป่าในอินโดนีเซียปีนี้คิดเป็นปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ส่งผลต่อภาวะโลกร้อนถึง หกร้อย ล้านตันหรือเทียบเท่ากับปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากกิจกรรมทุกชนิดในเยอรมนีทั้งประเทศเป็นเวลาหนึ่งปี ปัญหาไฟป่าในอินโดนีเซียจึงไม่ได้ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ชาวอินโดนีเซียเองหรือประเทศเพื่อนบ้านในภูมิภาคอาเซียนด้วยกันเท่านั้น หากแต่ยังส่งผลกระทบต่อวิถีชีวิตและสวัสดิการของมนุษยชาติทั่วทุกมุมโลกอย่างคาดไม่ถึง ในส่วนของแนวทางการแก้ไขปัญหาของอินโดนีเซียหลายฝ่ายต่างเห็นพ้องกันว่า ถึงขณะนี้ทุกอย่างดูเหมือนจะยังคงรางเรือนอยู่ในม่านหมอกควันที่หนาทึบ ยังไม่รู้ว่าจะดำเนินมาตรการเชิงป้องกันหรือแก้ไขกันอย่างไรต่อไป